ครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับใครที่เลี้ยงไก่นะครับผมเลี้ยงสัตว์นะครับปูปลากุ้งหอยนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องบดอาหารสัตว์นะครับผมตัวนี้ผมจะมาทำสูตรนะครับผมช่วยให้ไก่โตเร็วนะครับลดต้นทุนนะครับผมมีแต่โปรตีนนะครับตัวนี้มีพวกไข่แดงวิตามินซีนะครับแคลเซียมสูงครับตัวนี้ก็เป็นวิตามินมิ้วนะครับผมอ่ะหลักๆเลยนะครับคือข้าวเปลือกนะครับผมอ่าที่เรามีนะครับอ่าแล้วก็ ข้าวสารนะครับ นี่นะครับไก่เรานะครับจะได้โตเร็วๆนะครับแล้วก็หัวอาหารหมูนะครับตัวนี้ นี่แคลเซียมสูงครับโปรตีนเยอะนะครับแล้วก็หัวอาหารปลานะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็หัวอาหารไข่ไก่นะครับตัวนี้ นี่ครับผมหัวอาหารไข่ไก่นะนี่เป็นหัวอาหารนกเขาเขาใหญ่เขาเล็กกินได้หมดนะครับเพราะว่ามีวิตามินนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับไก่เราจะได้โตเร็วนะครับผมนี่อีกตัวนึงนะครับเป็นหัวอาหารพวกนกเอี้ยงนกขุนทองครับผม สารอาหารเขาจะเยอะนะครับตัวนี้ใครที่เลี้ยงไก่ชนไก่ตีนะครับผมสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปั่นให้ละเอียดให้ดูนะครับมา นี่ละเอียดเลยนะครับผมไก่เล็กเราจะได้โตเร็วนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผม นี่นะครับคือสูตรอาหารไก่โตเร็วนะครับผม นี่ด้วยเครื่องบดอาหารนะครับผมใครที่อยากได้นะครับสามารถทักแชททัก inbox ได้นะครับ ทำอาหารให้ไก่ชนหรือลูกไก่ขุนไก่ให้โตเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นปูปลาอ่าได้หมดนะครับผมตัวนี้คือจบนะครับสองนาทีนะครับแล้วก็ดูครับ โอเคครับผม นี่นะครับลูกไก่เราจะได้โตเร็วนะครับผมดูครับลดต้นทุนนะครับลดเวลานะครับผมประหยัดค่าน้ำมันเราด้วยนะครับนี่ เอาไปให้ไก่นะครับผมตัวนี้โตเร็วแน่นอนครับผมนี่นะครับผมวัตถุดิบที่เราใช้ในการปั่นนะครับผมให้ไก่โตเร็วนะครับผมอ่าแข็งแรงสมบูรณ์นะครับนี่ปั่นออกได้ละเอียดแบบนี้เลยและก็โถปั่นของเรานะครับปั่นสูงสุดนะครับได้สองกิโลเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับผมหรืออยากจะสั่งนะครับสามารถทักแชททัก inbox หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้ข้อความได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่มีลูกหมูนะครับตัวนี้นะครับผมเราก็มีจำหน่ายให้เหมือนกันนะครับผม หนึ่งเซตนะครับผมนี่จะเป็นฝาครอบแบบนี้นะครับผมเป็นโถแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นโถแบบนี้นะครับผมหนึ่งเซตนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ ชุดเซตพร้อมส่งนะครับผมพร้อมใช้งานเลยก็มีลูกหมูด้วยแล้วก็โถปั่นนะครับผมแบบนี้ให้ไปเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่าและของแถมนะครับผมเป็นฐานรองนะครับฐานรองนะครับผมนี่ฐานรองสำหรับสำหรับลูกหมูนะครับนี่ฐานรองแบบนี้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับของแถมนะครับผมครับผมวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ